พ่อเมืองจังหวัดยโสธรครับเพื่อการนำอาหารและสิ่งของซอยเหลือนะฮะจากคณะสงฆ์จังหวัดยโสธรไปมอบให้นะครับแก่เด็กน้อยและเยาวชนที่บ้านโฮมฮับภายใต้การขับเคลื่อนการขจัดความจนนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ นายวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับเพิ่นกะนำมอบสิ่งของและกะอาหารซอยเหลือนะครับผมจากคณะสงฆ์จังหวัดยโสธรไปมอบให้กับครูติ๋วสุทธาสินีน้อยอินนะครับและเด็กน้อยและก็เยาวชนที่มูลนิธิ <coughs> ขออภัยฮะณมูลนิธิสุทธาสินีน้อยอินหรือบ้านโฮมฮับนะครับตำบลตาท่องอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเพื่อให้ความซอยเหลือเด็กและเยาวชนที่ยากไร้และเป็นการดำเนินงานภายใต้การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและเป็นการขับเคลื่อนข้อบันทึกข้อตกลงนะครับหรือ เอ็ม โอ ยู บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดราชการและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนระหว่างฝ่ายสาธารณสงเคราะห์มหาเถรสมาคมและกระทรวงมหาดไทยนะครับพร้อมทั้งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับสู่การขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดยโสธร และในการนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมคณะนะครับเพิ่นกะได้ร่วมเยี่ยมเสริมกำลังใจแก่น้องๆและเยาวชนในห้องเรียนซึ่งมีอาจารย์จิตอาสานะครับก็คือนายไพศาลตั้งเด่นจริงนะครับอาจารย์เกษียณอายุราชการนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีขออภัยครับวิทยาลัยเทคนิคยโสธรมาสอนให้ฟรีเกือบสองปีแล้วตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เวลาสิบโมงเช้าฮอดเที่ยงนะครับเพื่อให้เด็กๆนะครับผมได้มีความรู้พื้นฐานเพื่อไปต่อยอด ในการเรียนระดับสูงขึ้นไปอีกนำ ดังนั้นนะครับผมเพิ่นกะขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตอาสามาร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับผมพร้อมทั้งมาสอนหนังสือหรือทำกิจกรรมต่างๆเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะชีวิตนะครับให้แก่น้องๆและเยาวชนที่บ้านโฮมฮับแห่งนี้นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โทรไปหมายเลขนี้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์เบอร์นี้เป็นเบอร์ของอาจารย์ไพศาลนะครับ
ค่ะนะคะอยู่นี่อยู่บ้านโฮมฮักนะคะก็จะมีจิตอาสานี่หลายเด้
ครับ อืม
นะคะจิตอาสาหลายเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือมีอาจารย์นั่นแหละเพิ่นไปสอนนี่คือไปสอนฟรีมาสองปีแล้วเด้
ครับ สอนฟรีแม่น
สอนฟรีนะคะให้กับน้องๆหนูๆนะคะโดยเฉพาะเพิ่นเป็นกลุ่มนี้ค่อนข้างที่เปราะบางอยู่นิดนึงนะคะผู้ใดที่อยากจะ มีของหรือว่าอยากจะไปให้กำลังใจนะคะก็ไปได้อยู่ที่ยโสธร
ไปได้ไปได้ครับ
นะคะ